โอ้ ห่อมาดีมาก เอามีดมายืมด้วยนะ นี่ออกมาแล้วครับ โอ้ ได้ที่ยึดตัวกันสะบัด อันนี้พี่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ โอ้ กันกระแทกแบบใหม่แล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ครับ ออกมาแล้ว Hyperpro Rsc นะครับ ปรับได้หลายคลิกด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็มี ปรับแบบออโต้เวลาแบบถ้ารถมันสะบัดแรงๆ มันจะกลับมาอยู่ตรงกลางให้เลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินที่ปรับทองนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็มาดูอันเก่ากันเนาะ ตัวนี้อันเก่าผมจะถอดออกนะครับ ก็น่าจะได้ถอดทั้งขายึดตัวนี้ ของเทียมเนี่ยกับตัวกันสะบัดนะครับ แล้วก็ตัวที่ยึดกับหูเนี่ย ได้ถอดประมาณสองจุดนะครับ เพื่อที่จะเอากันสะบัดตัวเก่าออกนะครับ อันนี้ก็รั่วแล้วนะเนี่ย น้ำมันรั่วออกเยอะเลยนะครับ ซีลน่าจะไปแล้ว ต้องได้ถอดตัวนี้ออกก่อนเนาะ น้ำมันรั่วแบบเยอะเลยนะครับดู มันเยิ้มออกมาเลยอะ เนี่ยตัวหูกันสะบัด มันเสียแล้วอะ โอเค ออกมาแล้วนะครับ เป็นกันสะบัดเก่านะครับ อันนี้จะเป็นของใหม่ เป็น Hyperpro Rsc นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวลองเอามาใส่หูเดิมดูก่อน ถ้าใช้ได้ผมใช้หูเก่าไปก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปแปลงให้ยุ่งยากเนาะ อ่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หูเทียมอันเนี้ย หูกันสะบัดเทียม ผมก็อาจจะใช้ตัวเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวของใหม่เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ เป็นหูยึดกันสะบัดแท้ งั้นก็เดี๋ยวใส่เลยก็ได้ถ้าว่ามันใส่ได้นะครับ ต้องลองถอดดูก่อน โหสวยจัดเลยอะ Hyperpro แท้ สีมันไม่เหมือนกับของเทียมนะครับ สีจะไม่เหมือนของเทียมเลย เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นหูงานเทียม ตัวนี้หูแท้นะครับ ไซส์จะต่างกันเลย อืม ส่วนตัวผมว่ามันก็ชิดเลยนะเนี่ย อันนี้เริ่มเข้าแล้วนะครับ แอบใส่ยากเหมือนกันนะ อืม แล้วทีนี้รถผมเนี่ย กันสะบัดนี่ต้องแปลงนะครับถ้าจะใส่
บอกมันยังน้อยแท้เนาะ
อ๋อเปิดเหีย เอาปลาดุกขึ้นปิ้งไหมน้ำเด้อ โอ้ยร้อน โอ้ว่าอยู่ที่ผมเย็นนะ นี่ออกข้างดาบเลย อย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยฉีดดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็น่าจะได้แก้ โอ้ ได้ไหมประมาณนี้ โคตรยาวอ่ะเนาะดู แม้มันจะไม่ได้ระดับนะครับ อ่า ออกมาทรงประมาณนี้ ตัวเมียขันยึด โอ้โห หนึบๆเลยนะครับ เออ แจ่มแจ่ม อ่า เลี้ยวขวา นี่ ใช้เป็นขาเทียมแล้วแหละ ดูดิ เห็นไหม มันเบียดกันสะบัดด้วย ตัวแฟริ่งที่ผมปาดไว้เนี่ย อาจจะได้ใช้ขาเดิมนะครับทีนี้ น็อตมันก็จะกลับมาใช้ของเดิมได้ โอ้ จบเลย แต่สวยนะ ขาแท้เนี่ย มันออกแบบทอง ทองที่เราใส่ในคอครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเค น่าจะได้ใส่ขาเทียมนะครับ ตัวนี้ เบียดอะ เบียดแฟริ่งดูดิ เสียของเลยแบบนี้ โอเค เดี๋ยวมาแกะออกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้งานเทียม ใช้มาได้สี่ปีนะครับ แตก แตกตั้งแต่สองปีแรกแล้วแหละเนี่ย อันนี้เป็นงานเทียมเนาะ แตกตั้งแต่สองปีแรก อันนี้ก็ขาเทียม สีมันจะไม่สวยเหมือนขาแท้เห็นไหม มันออกทองคล้ายๆทองที่เราใส่ในคอนั่นแหละ อันนี้จะทองแบบสีแบบ ทองเหมือนทองสีล้ออะประมาณนั้นนะครับ อ่า นี้ เราจะถอดเอาขาเทียม ตัวขาแท้เราจะถอดเก็บนะครับ เราจะใช้เป็นขา นี้ เป็นขากันสะบัดของเทียมแทนนะครับ ใช้เป็นของเทียมเพราะว่ามันเตี้ยกว่านะครับ อ่า ให้ดู ของแท้มันจะสูง เพราะว่าใส่กับบิ๊กไบค์มันโล่ง มันจะไม่ชนกับแฟริ่งนะครับ แต่พอเป็น ของเทียมเห็นไหม มันใส่กับรถเล็กได้นะครับอันนี้ ทำมาเผื่อเลย โอเค อันนี้ก็เลี้ยวไม่ติดเนาะ ต่อมาก็จะใส่กันสะบัดนะครับ อืม อ่า สไลด์เข้าไป อันนี้ก็ไปเจียเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลอง อ่ะ ประมาณนี้ ล็อกดูก่อนว่าจะใช้ได้ไหม ปึ๊บอ่ะ พอตึงมือนะครับ ลองเลี้ยวดู อ่าเลี้ยวสุดนะครับ ขวานี้จะมีงัดๆอยู่นะ จริงๆสำคัญนี่คือตรงนี้ คือเราต้องเลี้ยวซ้ายให้สุดให้ได้ครับเพราะเราต้องล็อกคอ แต่ขวาจะมีติดบ้าง ขวาเราก็ไม่ต้องเลี้ยวเยอะอ่ะเลี้ยวพอประมาณนะครับ โอเคโดยรวมก็ อ่าเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ต้องตัดน็อต ให้มันสั้นลงตัวเนี้ย สวยมากครับดูเข้ากับรถมากนะ ดูเต็มมากนะครับ โอ้โหอย่างฟูเลยอะไร แน่นกว่าเรดเดอร์อีกนะอะไรมันเยอะ <laughs> น็อตเลดทั้งคันนะครับคันนี้ โอ้โหปรับ ปรับได้หลายคลิกมาก ดูฟังเสียง ยี่สิบคลิกนิดๆนะครับโอ้โห ศูนย์เก้ายังปรับได้ไม่เยอะขนาดนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มีข้อดีนะตัวเนี้ย คือมันมีการสะบัดแบบออโต้นะครับข้างใน คือถ้าแบบมันสะบัดแรงๆอ่ะเราเราตั้งไว้ใช่ไหมสมมุติสิบคลิกใช่ไหม ทั่วไป พอขี่ไปอย่างเงี้ยแล้วมันตกหลุมสะบัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะปรับการสะบัดให้หนืดเองอัตโนมัตินะครับตัวนี้ผมชอบมาก โอ้โหแล้วเอามาใส่รถเล็กอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวยงามมากครับ Hyperpro ตัวท็อปมาติดตั้งในรถร้อยสิบนะครับ